ทุกคน เราจะมาทำงานที่ร้านแม็กเนี่ยแมคโดนัลล์ที่นี่กันนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาหนีออกจากร้านแมคโดนัลล์กัน แล้วก็ มันจะมีไอตัวตลกตัวหนึ่งใช่ไหม เราจะ ออกจากที่นี่ให้ได้ โอเค ไป let's go นะคะ เปิดออกมา โอ้โห มีเสียงหัวเราะเหมือนเฟรดดี้เลยฮะ ที่จริงแบบนี้เราเคยเล่นมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าตั้งแต่ตอนเปิด เอาอีกแล้ว โอ้ อะไรวะ น่าโมโหกับอีช็อตนี้สุดๆเลยนะคะ ที่แบบ โอเค ลองตั้งสติดีๆไหม แล้วก็กระโดด เฮ้ย เฮ้ย เน็ต เน็ตอย่าปิง เน็ตอย่าปิง กระโดดไม่ไปครับท่านผู้ชม โอ้ เน็ตอย่างกระจอกเลยเนี่ย ถ้า ถ้ารอบนี้ตายกูอายคนดูจริง กระโดดตั้งนาน ไม่ใช่ว่ากูจะไม่อายนะ โอเค ทุกคนพักวิดีโอไว้ก่อน โอเค เข้าสู่วิดีโอกันต่อ โอ้ย ระบบอย่างกวนชะมัดเลย เออ โอเค let's go อย่างเอา ทุกคนอย่าหานะว่าทำไมเสียงมันเบา คือนอนเล่นอยู่อะรออายุการใช้งานของมันจนกว่ามันจะหมดนะคะ รอนานมากเลย มันต้องมีอายุการใช้งาน ไม่ว่ามันจะมีอายุการใช้งานนะคะทุกคน โอเค ต่อมา โอเค ว้าว let's go let's go let's go กูรอดนะฮะ หัวเราะทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำมนต์สาดแม่งเลย เสียงอะไรวะครับเนี่ย เสียงเหมือนเสียงคนกดลิฟต์เลยทุกคน ผ่าน เออ โอเค กระโดดข้ามเลเซอร์ เออ เออ เราจะต้อง ต้องสติดี เพื่อนอย่าบัง เออ รอด โอเค ผ่านมาได้ ช็อตที่น่ากลัวที่สุดของแมปนี้นี่น่าจะเสียงหัวเราะนะทุกคน เอาอีกแล้ว อุตส่าห์ทำได้ตั้งนานนะคะ อืม คนที่มีความหัวร้อนมากที่สุดนี่นะ คนที่ทำ ยูทูป เราเล่น ROBLOX แล้วมีเน็ตที่น่าหัวร้อนมากที่สุดเนี่ย น่าจะกูแล้วแหละ โอเค ค่อยดูค่อยดูค่อยดู ค่อยๆไป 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 ขึ้นลิฟต์เลยจ้ารออะไร ไปชั้นที่ร้อยห้าสิบห้าเลยทุกคน เสียงอะไรวะศาสตร์ เอาสักกูหงายเลยนะเฮ้ย มีรอยเท้าของคนนะคะ เดินมาทางนี้ โอ้โห ในชีวิตจริงนี่ ถ้าตกลงไปนี่ตายเลยนะ โอเค กระโดด กระโดด นึกว่าแมปเฟรดดี้นะเนี่ย กระโดดไป กระโดดไป กระโดด กระโดด เออ โอเค เข้าร้าน ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ ไปที่อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่อะไรวะ ห้องน้ำเหรอ นี่ไง นี่ไงทุกคนดูนี่ มองทำไม มองทำไม มีเรื่องหรือไง อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่ง เสียงอะไรอะทุกคน เสียงกับดัก อู้ What the fucker What the ไม่น่ามอง ขออนุญาตเงียบนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเรา เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำนะคะ เว้นแต่ตอนทำ ยูทูบ ก็ต้องพูดกับทุกคน คือเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบพูดสักเท่าไหร่นะ ไม่เอาลงมานะ โอ้ กับดักแกล้งเพื่อนนะจ้า เหมือนในแมปพ่อครัวปีศาจเลยกับดักแกล้งเพื่อนเนี่ย ขึ้นมาได้ โอ้ วาซาด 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 เฉียดหลัง เฉียดเท้าไปแค่นิดเดียวเอง หาของต่อ หยิบ หยิบมา หยิบมา กับดักหนู ข้ามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นบันไดเลยค่ะ เราลาย ว้าวโว้โว้ มาตาฟักเกอร์ รอด น้ำลาวาไหลเยิ้ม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 เลยนะจ๊ะ แบบมันยังไงวะเนี่ย เราจะไม่ยอม ขึ้นเลย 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 ขึ้นเลยค่ะ เราก็ได้เหรอ และด่านที่อยู่ข้างหน้าของคุณก็คือ ใยแมงมุมมรณะเด้อทุกคน ถ้าเป็นแมปพ่อครัวปีศาจนี่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจ รัน วิ่ง วิ่งก็วิ่งดิครับ เฮ้ย โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะละ เผลอไปติดอยู่แค่ตรงนู้นน่ะ โอเคนะคะ รับเหรียญ เอาท่าท่าขึ้นมา เก็บเหรียญเป็นรางวัล โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีแบบไหนที่น่าสนใจอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย